พี่ปุ้นครับเวลาเราเลือกซื้อประกันสุขภาพเราเลือกค่าห้องแบบไหนดีครับ
โดยปกติแล้วอ่ะพี่ไม่ค่อยได้เอาค่าห้องอ่ะมาเป็นตัวตั้งอันแรก เพราะว่าเวลาเลือกซื้อประกันสุขภาพพี่ชอบดูว่าเขาจ่ายค่ายายังไง จ่ายค่าผ่าตัดเท่าไหร่ ซึ่งก้อนนี้มันเป็นก้อนที่ใหญ่กว่า ดังนั้นก่อนจะดูค่าห้องอ่ะอันดับแรกเลยคือต้องผ่านเรื่องของค่ายาแล้วก็ค่าผ่าตัดให้เรียบร้อยก่อนว่ามันเป็นวงเงินที่เรามั่นใจ แต่ step ในการเลือกค่าห้องอ่ะมันก็จะเป็น step ถัดไปดูว่าโอเคแล้วค่าห้องอ่ะมันสอดคล้องกับโรงพยาบาลที่เราเลือกใช้หรือเปล่าพี่ว่าอันดับแรกในเรื่องของการดูคือกลุ่มโรงพยาบาลที่เราเลือกใช้อ่ะเป็นกลุ่มโรงพยาบาลประมาณไหน เพราะว่าในประเทศไทยเราเราก็มีระดับของโรงพยาบาลที่มันแตกต่างกันเนาะพี่อยากจะเลือกในกลุ่มที่มันใกล้เคียงกับมาตรฐานการใช้ชีวิตปกติของพี่พี่อาจจะไม่รู้สึกว่าถ้าพี่ทำประกันแล้วพี่ต้องเพิ่มเปลี่ยนรูปแบบการรักษาพยาบาลพี่ว่าพี่ยังคงใช้กลุ่มโรงพยาบาลอะเหมือนเดิม ดังนั้นอันดับแรกเลยคือดูว่าค่าห้องที่เราจะซื้ออ่ะมันสอดคล้องกับกลุ่มโรงพยาบาลที่เราเลือกซื้อไหม อีกอันนึงก็คือเนื่องจากค่าห้องเนี่ยมันเป็นหมวดที่โรงพยาบาลเขาสามารถจัดสรรได้ค่อนข้างสะดวก มันไม่ค่อยมีการควบคุมเนาะ ค่าห้องเนี่ยมันมักจึงมีโปรโมชั่นอยู่เสมอ พี่เลยไม่ค่อยรู้สึกว่าที่ต้องเน้นค่าห้องให้มันจัดเต็มกับราคามาตรฐานของโรงพยาบาลอยู่ตลอด เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีโปรโมชั่นขอส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยได้เพิ่มเติมเนาะ แล้วก็พี่คิดว่าพี่อ่ะอยากได้ค่าห้องแบบที่มีการ limit วงเงินเอาไว้ เช่นแบบ สองพัน สามพัน สี่พัน อะไรแบบเนี้ย มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขามีค่าห้องแบบเหมาเลยว่าโรงพยาบาลคิดเท่าไหร่ ประกันก็อาจจะจ่ายให้เท่านั้น ซึ่งอันเนี้ยพี่จะรู้สึกว่ามันเหมือนปล่อยให้โรงพยาบาลชาร์จค่ารักษาพยาบาลกับเราอะยังไงก็ได้ พี่ก็เลยคิดว่าจริงๆเราอาจจะมีแค่ส่วนหนึ่งแล้วเราก็จ่ายส่วนต่างถ้ามันจำเป็นจริงๆที่จะต้องมีส่วนเกินอะไรเงี้ยเหตุผลที่พี่เลือกแบบนี้เพราะพี่รู้สึกว่ามันคือการที่กลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มผู้บริโภคผู้เอาประกันอ่ะได้ร่วมจ่ายด้วยเวลาที่ต้องนอนโรงพยาบาล คือทุกครั้งที่เรานอนโรงพยาบาล มันมีการที่เราต้องเข้าไปช่วยรับผิดชอบกับกรมธรรม์ประกัน ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เวลาเราจะนอนโรงพยาบาลจริงๆอ่ะมันต้องคิดนิดนึงเพื่อที่ว่ามันคือการจำเป็นจริงๆนะในการนอนโรงพยาบาลครั้งนั้นค่ะ ก็ประมาณนี้ในการเลือกซื้อค่าห้อง